แล้ววันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับ นี่มือกฎหมายนะวันนี้ให้สัมภาษณ์ฮะ นักข่าวนี่ถามเลยประเด็นที่ถ้าเกิดมีนักการเมือง ถูกดำเนินคดี นะ แล้วได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าได้หรือไม่ อันนี้นักข่าวเริ่มถาม ตอดต่อยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะอาจารย์วิษณุก็ตอบว่า ปกติจะแต่งตั้งตำแหน่งใดก็ตาม ที่เป็นพระราชอำนาจเนี่ย นะก็จะมีรายละเอียดข้อตกลงมีข้อตกลงกับสำนักพระราชวัง ให้ตรวจเข้มงวดกวดขัน นะ แล้วก็ถ้าเกิดมีลักษณะเหตุที่ไม่เหมาะสมนะก็จะไม่มีการดำเนินการ นะ ต่อไปเช่นกราบทูลเกล้าขึ้นไปว่ามีเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนจะโปรดเกล้าอย่างไรเนี่ยนะอันนี้ก็สุดแท้แต่
ค่ะ
อันนี้คำถามแรกที่นักข่าวไปถามนะว่าแนวปฏิบัติก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะคือมันมีข้อตกลงอยู่แล้ว ว่าการตั้งระดับผู้พิพากษาอัยการอธิบดีการขอเครื่องราชเนี่ยก็จะตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าวมีคุณสมบัติมีลักษณะอย่างไร นะอันนี้ประเด็นทั่วไปนะ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญเรื่องใหญ่วันนี้นักข่าวก็เลยถาม การทูลเกล้าชื่อนายกทีนี้ใช้หลักการนี้หรือไม่ทีนี้นะอาจารย์วิษณุก็ตอบว่าใช่ครับ
อา
แล้วหลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อเลย นะกระบวนการที่กล่าวมาเนี่ยเป็นกฎหมายหรือเป็นจารีตประเพณี เนี่ยการทูลเกล้า ชื่อนายกเนี่ย
ค่ะ
นะไปฟังรายละเอียดจากอาจารย์วิษณุตั้งแต่ที่นักข่าวถามว่า
ตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยเป็นพระราชอำนาจ
การทูลเกล้าชื่อนายก ใช้หลักการนี้ใช่หรือไม่
ในกรณีที่แต่ง
กรณี นายกก็เป็นหลักเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีกฎหมายล็อก
คือ เมื่อโปรดเกล้าเป็นพระราชอำนาจเราก็ไม่ต้องมาสงสัยอะไรแล้วแต่เราจะต้องกราบบังคมทูลขึ้นไปว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วในขั้นตอนนั้นระหว่างมีคดีอย่างเงี้ยมีการโหวตเนี่ย
แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคือผู้รับสนองพระราชโองการ
มันควร คือนายก
ไม่ใช่ประธานสภา เป็นผู้รับสนองไม่งั้นจะรับสนองทำไมการรับสนองก็คือการรับผิดชอบแทนว่าขอเดชะสิ่งที่ทูลเกล้าถวายไปนี้ถูกต้องครับพระเจ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอรับผิดชอบอย่างนั้น
ก็แปลว่าความรับผิดชอบของรัฐสภาก็ต้องดูด้วยว่าเงื่อนไขการ
เหมื อนกับสมัยก่อนเนี่ย สภาโหวตกันเอาคุณสมบูรณ์ละหงเป็นนายก คุณอาทิตย์อุไรรัตน์ประธานไปกราบบังคมทูลถวายชื่อคุณอนันต์ปัญญารชุนคุณอาทิตย์ก็รับผิดชอบไป
ก็แปลว่าถ้าเกิดจะมีวาระเรื่องการโหวตนายก ประธานสภาก็ต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเกิดกล้าเปิด
เพราะฉะนั้นประธานก็ต้องดูแลให้มันถูกต้องให้ดีถ้าจะต้องเบรกอะไรก็เบรกซะในชั้นประธาน คือ
นี่คือตอนที่อาจารย์วิษณุอธิบายความนะว่าประธานรัฐสภาเนี่ยคือผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
ค่ะ
ถ้า ก่อนจะเลือกอะไรไปแล้วก่อนจะได้รายชื่อมาแล้วนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเนี่ย จะตรวจสอบจะอะไรเนี่ยก็ทำตั้งแต่ตอนต้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะประธานนั่นแหละจะเป็นคนรับสนองและจะต้องรับผิดชอบ
อืม
นะ ทีนี้ในรายละเอียดเมื่อสักครู่จะได้ยินชื่อนักการเมืองในอดีตนะสมัยก่อน กรณีพลตำรวจเอกสมบูรณ์ระหง นะแล้วประธานรัฐสภาคุณดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ นะเสนอชื่อคุณอานันท์ไปดร.อาทิตย์ก็รับผิดชอบ ในฐานะประธานรัฐสภา แต่บริบทการเมืองตอนนั้นรัฐธรรมนูญมันไม่เหมือนกับปัจจุบันแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เปิดช่องแบบนั้นนะ แล้วก็ประเด็นสำคัญนักข่าวถามเจาะเลยทีนี้ว่า อ้าวถ้าแคนดิเดตนายกถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่ามีการร้องว่ามีลักษณะต้องห้ามการเป็นสสเนี่ย แคนดิเดตนายกคนนั้น จะถูกนำรายชื่อไปโหวตนายกในสภาได้หรือไม่ ไปฟังคำตอบชัดๆจากอาจารย์วิษณุครับ
กรณีถ้าใครถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ชื่อนั้นจะเอาไปโหวตเป็นนายกได้ไหมฮะ
ไม่ได้
แม้จะคดีไม่สิ้นสุดเนี่ยครับก็
ไม่ได้เมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วมันก็ไม่เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้ แล้วไปตั้งทำไม
แต่เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคุณธนาธรก็ถูกให้ปฏิบัติไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำไมมีการเสนอเข้าไปได้
เสนอเขาไปทำอะไร
เสนอโหวตนายกนะฮะตอนนั้นที่
ผมเข้าใจว่ามีคนมาบอกกับผมว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่2-3 วันหลังจากโหวตนายก โหวตนายกไปก่อนสัก2 วันอะไรเนี่ย
แต่ถ้าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่สามารถ
ชื่อนั้นไม่เสนอเข้าไปแล้ว
โอเคครับผม
แต่ปกติศาลเขาก็จะไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เร็วเกินไปมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ
กรณีถ้าใคร
สังเกตนะฮะพอพูดประเด็นนี้นะนักข่าววิ่งเอาไมค์มาเลย
ใช่ค่ะ
เพราะนี่คือประเด็นที่คาดหมายกันว่า อาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้าไม่เร็วหลังจากนี้ กรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ถ้าหากว่า ส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยอาจจะมีสสสวเข้าชื่อนะหลังจากกกต.รับรองผลการเลือกตั้งสสแล้วคุณพิธาเป็นสสแล้ว
อืม
วันถัดมาอีกวันเดียวสสสวเข้าชื่อกันตามรัฐธรรมนูญ ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพราะหลักฐานข้อมูลครบแล้วนี่
ค่ะ
นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาแล้วสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วจะเสนอชื่อคุณพิธา เป็นแคนดิเดตนายกให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตได้หรือไม่ อาจารย์วิษณุเมื่อสักครู่ตอบว่าไม่ได้เลยแต่นักข่าวก็ถามนะว่าคุณธนาธรน่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนหุ้นวีลักตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็เสนอชื่อเข้าไปโหวตได้นี่ นะอาจารย์วิษณุก็ชะงักไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอบว่าเข้าใจว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นอันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์วิษณุนะ
ค่ะ
แต่ความหมายของอาจารย์วิษณุ ที่อาจารย์วิษณุให้เหตุผลเนี่ยมันมีเหตุมีผลยังไงไอ้ตอนนี้เป็นความเห็นผมนะเพิ่มเติมนะ ลองนึกดู สมมุติว่า เสนอเข้าไปแล้ว ตามที่อาจารย์วิษณุอธิบายไว้ข้อแรกอะ ว่าผู้ที่รับสนองต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะ
อา
สมมุติ ว่าเสนอชื่อเอาเคสของคุณธนาธรก็ได้อะยังไม่ใช่คุณพิธาก็ได้เดี๋ยวใจเสียกัน
ค่ะ
เคสของคุณธนาธร สมมุติว่าบังเอิญวันนั้นเนี่ย เกิดจับพลัดจับผลู ถูกเสนอชื่อไปแล้วแล้วชนะ
อา
ตอนนั้นเสนอชื่อแข่งกับพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
แล้วพลเอกประยุทธ์ได้500คุณพิธาเนี่ยแข่งสู้ไม่ได้
คุณธนาธร
คุณธนาธรสู้ไม่ได้
อา
นะ แล้วตอนนั้นคุณธนาธรถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ เกิดสมมุติว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครั้งนั้นคุณธนาธรชนะ
อา
แล้วก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ แล้วจะทำอะไรได้ เห็นไหมฮะ
ใช่
ก็เหมือนที่อาจารย์วิษณุ บอกเมื่อสักครู่ว่า ก็ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วยังอุตส่าห์พาไปเสนอชื่อเอาแล้วยังอุตส่าห์โหวตอีก แล้วถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วจะทำอะไรได้ ได้รับเลือกเป็นนายกแล้วประธานสภา จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า ตรงนี้จะเป็นปัญหาทีเนี้ย
ค่ะ
ที่อาจารย์วิษณุบอกเมื่อสักครู่ว่าก็ต้องดูตั้งแต่ต้นให้มันถูกต้องตั้งแต่ต้นไม่ใช่ปล่อยให้โหวตเลือกไม่ใช่ปล่อยให้ต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วมันจะเป็นปัญหาภายหลัง
จะเบรกก็เบรกแต่ต้น
นั่นอาจจะเป็นเจตนาของอาจารย์วิษณุ
ค่ะ
นะที่หยิบยกแล้วก็ตอบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพคุณป๊อปปี้นึกภาพเกิด แคนดิเดตนายกที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เสนอให้โหวตในสภา แล้วได้เป็นนายก ขั้นตอนหลังจากนั้นมันจะสะดุดหยุดลงหมด
อืม
เพราะศาลสั่งให้หยุดไง
และนายกก็ต้องหยุดไง
ก็นายกที่ถูกเสนอชื่อไปอ่ะมันก็คนเดียวกันนั่นน่ะ
ค่ะ
นะ แล้วจะไปฟอร์มครม.ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะนายก อำนาจหน้าที่สำคัญคือเลือกคน มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเพราะว่านายกเนี่ยต้องนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า
อืม
ใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนคุณไหมจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคลังใช่ไหม <laughs> ยังจะเป็นอยู่ไหมนะ ก็นั่นแหละต้องเป็นนายกแต่ถ้านายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มันชะงักหมดไง
ค่ะ
นะอาจารย์วิษณุจึงบอกว่าก็ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่เข้าไปก็ทำหน้าที่ไม่ได้จะตั้งทำไม เห็นไหม
อืม
ชื่อนั้นจะไม่มีการเสนอเข้ามานะเนี่ยอาจารย์วิษณุตอบเมื่อสักครู่ทีนี้นักข่าวถามต่อ นะการจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าบุคคลใดมีลักษณะต้องห้ามจะใช้กฎหมายไหนทีนี้ เพราะว่าตอนนี้กกต.บอกว่ายกคำร้องไปแล้วนี่
ค่ะ
ของคุณพิธาที่มีคนมาร้อง3คนอ่ะ กกต.ยกไปแล้ว อาจารย์วิษณุก็เลยตอบคำถามเป็นประเด็นความรู้กฎหมายเรื่องนี้ฮะ
เขาไม่ใช้151เขาใช้อันอื่น
82 ไอ้82เนี่ย
ใช้อันอื่น
ไอ้82นี่คือมันได้เฉพาะสส อย่างเดียวป่ะหรือสวได้ด้วย
สส1 ใน 10สสก็50สว25
สวสามารถมาตรวจสอบสสได้ใช่ป่ะครับ
ได้
แล้วรวมทั้งกกตเองก็
ตรวจสอบสสตรวจสอบสวตรวจสอบรัฐมนตรีแล้วก็กกตเองก็มีอำนาจ
กกตก็มาคัดค้าน
1ใน 10 สส1ใน 10สวกกต
ครับแล้วการยื่นเนี่ย
แต่ว่าข้อหาเวลาตั้งมันตั้งคนละอย่างกัน
การยื่นนี่คือต้องรอมีประธานสภาก่อนแล้วหรือแค่รับรองสสครับ
ต้องมีประธานสภาก่อนเพราะยื่นต่อประธานสภา
ใช้ประธานวุฒิก่อนไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ได้นะเพราะว่าเป็นประธานรัฐสภา
แต่ว่าการรับรองปุ๊บเสร็จแล้วก็
แต่เขาไม่ทำกันโดยมารยาทประธานวุฒิท่านก็เก็บไว้รอประธานสภาผู้แทนอยู่ดี
สสมีสถานภาพวันไหนฮะวันรับรองหรือวันถวายสัตย์ครับ
สสมีสถานภาพในวันเลือกตั้ง
หมายความว่าอำนาจนะฮะอำนาจที่จะสามารถยื่นได้
เมื่อปฏิญาณตนแล้ว เมื่อปฏิญาณตนแล้วถึงจะเข้าทำหน้าที่ได้และสมาชิกภาพเริ่มตั้งแต่วันเลือกตั้ง
คืออาจารย์วิษณุก็อธิบายว่าอ้าวเกิดกกต.รับรองผลการเลือกตั้งเสร็จนะก็ไปรายงานตัวก็ ค่อยถวายสัตย์ปฏิญาณปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสส1ใน10สว1ใน10สวนี่ทำได้เลยตอนนี้เพราะว่าสวเขามีอำนาจหน้าที่อยู่ไงอยู่ในตำแหน่งอยู่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้ต่อไปนี้เป็นความเห็นนะฮะ ก็เดาได้ว่า ถ้าเกิดกกต.รับรองผลการเลือกตั้งนายพิธาเป็นสสแล้วสวจัดก่อนเลยถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่าสวเขารวบรวมข้อมูลอยู่แล้วไง
ใช่
กกต.เองเนี่ย จะเอาข้อมูลจากไหนก็กกต.เองบอกว่า ตั้งคณะไต่สวนเพื่อเอาผิด151 151คือ รู้อยู่แล้วว่าตนเองขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามแล้วยังไปสมัคร นั่นก็เท่ากับว่ากกต.เนี่ยมั่นใจ ว่าคุณพิธาเนี่ย มีลักษณะต้องห้าม
ค่ะ
เพราะมันเป็นอีก step หนึ่งแล้วนึกออกไหม เพราะฉะนั้นสวก็เอาหลักฐานอันที่คนไปร้องนั่นแหละที่ทำให้กกต.เป็นเจ้าภาพ151นั่นแหละ แต่เข้าชื่อกัน ไปเสนอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ได้เลย
นะแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญ นะอันนี้ไม่ใช่151นะ
ค่ะ
ไปวินิจฉัยเรื่อง ลักษณะต้องห้ามของการเป็นสส ให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสทีนี้
อืม
เพราะไม่รอสสเนี่ยเพราะว่าสสเพิ่งรับรองผล แล้วสสก็ ต้องรอโน่นรายงานตัวถวายสัตย์ปฏิญาณจึงจะเริ่มทำหน้าที่สสได้
ใช่
กกต.นี่จัดก่อนได้เลยเพราะคนร้องมี3ทาง1สส1ใน10 2สว1ใน
อืม
10หรือกกต.ดำเนินการเอง ใช่ไหมแต่กกต.ดูท่าจะดำเนินการเองหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องการให้พ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสส ส่วน151ละทีนี้ที่มันมีโทษทางอาญา
ค่ะ
เอาผิดมีโทษจำคุกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะ ไปฟังรายละเอียดที่นักข่าวถามอาจารย์วิษณุเพิ่มเติม
ก็ไม่รู้ถ้าฟ้องไปก็ศาลก็ต้องใช้เวลาพิเคราะห์นานพอสมควรเหมือนกัน
151นี่ไปทางศาลอาญาอย่างเดียวใช่ไหม
ไปศาลอาญา
แต่ก็มันก็ผ่านตำรวจอัยการ
ถ้าไปศาลอาญานี่ไม่มีการเรื่องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่151เนี่ยมันเป็นที่มาของทุกเรื่องถูกต้องแล้วที่ drop เรื่องอื่นเสียให้หมดแล้วก็เหลือ151เพราะพอ151เปรี้ยงออกมาแล้วเนี่ยมันคลุมหมดทุกอย่างเลย
แต่151มันนานนะ
แต่แนานกระบวนการยุติธรรมปกติ ก็ไม่รู้
นี่อันนี้อาจารย์วิษณุก็พูดชัด
ค่ะ
151เนี่ยมันเป็นเรื่องไปอาญา ก็จะต้องไปศาลอาญาปกติ นะแล้วก็ที่ อาจารย์วิษณุบอกแต่151เนี่ยมันคุมทุกอย่างเพราะอะไร ก็เพราะว่า กกต.บอกว่ามีหลักฐานเพียงพอดำเนินคดี151ก็หมายความว่ากกต.มีหลักฐานเกินพอที่จะวินิจฉัยว่าผู้สมัครคนนั้นน่ะ มีลักษณะต้องห้าม ถูกไหม
ค่ะ
จึงจะบอกว่าเพียงพอดำเนินคดีอาญาได้อะ แสดงว่าเกินพอด้วยซ้ำที่จะวินิจฉัยเพียงแต่ว่า มันเลยเวลา
อืม
ก็เลยต้องไม่รับคำร้องของ3ผู้ร้อง กกต.ก็เลยทำ151เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องดูหลังจากนี้รับรองผลการเลือกตั้งเมื่อไหร่ปุ๊บสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นคือสวเข้าชื่อกัน
ค่ะ
เสนอ เรื่องเพื่อวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณพิธาเนี่ย ขาด คุณสมบัติการเป็นสสเพราะมีลักษณะต้องห้ามสมัครเป็นสสนะก็คือถือหุ้นสื่อนั่นแหละ นี่คือเส้นทางของคดีนะส่วนเรื่องอาญาก็ต้องรอกกต.ไปดำเนินการนะไปแจ้งความอะไรก็สุดแท้แต่นะ
ค่ะ
นี่คือเรื่องคดีวันนี้ที่มีความคืบหน้าสำคัญเลย แล้วก็ข่าวว่ากกต.เตรียมรับรองผลการเลือกตั้งสัปดาห์หน้า